ครที่อยากจะ มีแรงบันดาลใจ อยากจะเป็นสตรีมเมอร์นะผมก็คลิปนี้อาจจะตอบโจทย์ทุกคนนะลองมาฟังกันได้นะผมก็ <laughs> มันอาจจะเพิ่มไฟให้ทุกคนนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่าประสบการณ์การเป็นสตรีมเมอร์ Free Fire นะครับผมซึ่งตอนนี้ปัจจุบันผมก็ไม่ได้ทำแล้วนะฮะมันก็นานแล้วแหละที่เคยเป็น สตรีมเมอร์นะครับผมตอนนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นบล็อกเกอร์ หรือเปล่ายังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นอะไรนะผมเป็น อาชีพอิสระแล้วกันผมก็ไม่แน่ใจว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้เนาะ บางครั้งก็ลงคลิปบางครั้งก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม อ่ะขอเล่ากลับไปตอนที่ นานๆเลยแล้วกันนะฮะ <coughs> ผมเริ่ม stream ก็ stream แรกก็2 ปีที่แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้ว2 ปีมั้งหรือว่า3ผมว่า3อะผมไม่มั่นใจมันก็นานอยู่แหละ ก่อนที่ผมจะเริ่ม stream เนี่ยตอนนั้นมีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับอยากเป็นแค่ยูทูบเบอร์นะไม่ได้เป็น สตรีมเมอร์หรือว่าไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้เรื่องนะผมเรื่องไลฟ์สดนะ โอเคตอน น่าจะม.1 เริ่มเล่น Free Fire เลยม.1 นะครับม.1 เริ่มเล่น Free Fire เริ่มรู้จักเกม Free Fire ก็ม.1 เลยนะครับผมก็ นานๆนานๆเล่นอะประมาณนั้น พอมาม.2 ปุ๊บ โควิดก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมม.2 นี่โควิดเริ่มมาแล้วเริ่มติดเกมแล้วครับ พอติดเกมแล้วใช่ไหม ไอเราอะคือ มันเป็นอะไรอะคือเขาเรียกว่าอะไรล็อกดาวน์ไหมทุกคน ล็อกดาวน์ไหม ผมไม่แน่ใจอะ ไม่รู้อะไรแต่เขาให้เรียนอยู่บ้านแบบเรียนออนไลน์ประมาณนั้นแล้วผม ก็อยู่บ้านเรียนออนไลน์แต่ผมเรียนไหมไม่ครับผมเล่นเกม <laughs> คลิปนี้ไม่มีการตัดใดๆนะครับอาจจะ real ไปเลยลง real ไปเลยนะครับผม อาจจะยาวมากคลิปนี้ก็ถ้าใครอยากฟังนะครับผมก็มันอาจจะเพิ่มไฟให้ทุกคนนิดนึงนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้แบบว่า มีประสบการณ์อะไรเยอะขนาดมาม.3 นี่เนี่ยผมตัดตอนเลยแล้วกันพามาม.3 ปุ๊บผมก็ใกล้จะจบม.3 แล้วใช่ไหมทีเนี้ยก็เริ่มรู้จัก stream เริ่มรู้จัก stream เกมสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยเริ่มรู้จักแล้วล่ะตอนม.1 ม.2 ม.3 ไม่ใช่ว่าตอนที่ผ่านมาคือไม่ได้อยู่เฉยๆนะแต่ว่า ที่ผ่านมา3 ปีหลังจากนั้นอะม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยคือผมไม่ได้อยู่เฉยๆผมอะลงคลิปด้วยลงคลิป Free Fire คลิปลงใน TikTok ช่วงนั้นก็ TikTok ก็เริ่มแบบ มาแรงแล้วใช่ไหมครับทุกคนหลังๆนี่ก็ทุกคนก็คงจะรู้ว่า TikTok คืออะไรนะครับแต่ก่อนบางคนน่ะยังไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้แรกๆตอนนั้นคือลงคลิปไปมันได้ตังค์เหรอวะตอนนั้นคือคิดไง แต่ตอนนี้คือมันได้แล้วทุกคนก็คงจะรู้ว่ามันหารายได้จาก TikTok ได้นะครับผมพอขึ้นม.4 มาปุ๊บผมเริ่ม stream แล้วเริ่ม stream Free Fire ม.4 ตอนนั้นรู้วิธี stream แต่ว่าผมใช้มือถือไม่ใช่เครื่องนี้นะ เป็นมือถือเครื่องเก่าแบบเดี๋ยวมาให้ดูเป็นมือถือ A อันนี้เป็นมือถือรุ่นแรกที่ผมใช้ในการ stream เกม Free Fire นะผมก็เปิดทั้งแอป stream กับ Free Fire นะ2แอปที่เหลือผมปิดแอปเพราะว่าแรมมันมีแค่ไม่กี่จิกเองนะผมก็ไม่สามารถเปิดได้เยอะไม่งั้น lag แน่ อ่ะ และจากนั้นผม stream ได้นิดนึงนะผมก็รู้สึกว่าไม่ไหวกับมือถือนะผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนกับแม่นะผมมือถือเครื่องเนี้ยอ้าวหายไปไหนแล้ว A10 อะ A10 อะมือถือเครื่องนี้นะแล้วผมก็เอาไปแลกกับแม่นะผมก็แลกเป็นรุ่นนี้ นี่ แล้วทีเนี้ย มือถือรุ่นเนี้ย เป็นรุ่นที่2ของผมนะฮะ ในการ stream และก็มันก็อาจจะเป็น stream แรกด้วยในการใช้มือถือรุ่นนี้นะแล้วทีเนี้ยผม stream ครั้งแรกก็ประมาณสัก 30-40 นาทีประมาณนั้นก็หัด stream นะผม stream ไม่เป็นอาจจะ เดือดดาดาอันนั้นคือ stream แรกคือผมลองไลฟ์สดดูไงว่าระบบมันเป็นยังไงบ้างมันทำยังไงมันกดตรงไหนมันเริ่ม stream ยังไงแล้วมันหยุด stream ยังไงผมไม่รู้อะไรเลยนะผม ทุกคนมี จุดเริ่มต้นเสมอแล้วก็ มีครั้งแรกเสมอนะครับอันนี้โคตร real อ่ะผมไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะขออภัยด้วยนะครับผมก็ทุกคนอาจจะไม่สบายใจ <laughs> ผมสบายใจนะผมร้อนตอนนี้ฝนตกอยู่ด้วยนะ คลิป reels นะครับผมตอนนี้ <laughs> อ่ะต่อพอผม stream แรกรู้สึกว่ามี donate ด้วยนะ stream แรกรู้สึกว่าเอ้ย donate stream แรกมี donate เหรอวะก็รู้สึกมีไฟ <laughs> มีไฟอยู่นิดนึงนะผมเพราะว่ามันเป็น stream แรกเราก็ไม่รู้มันเป็นครั้งแรกที่เราได้ตังค์นะผมได้ตังค์จาก <coughs> stream เกมอะไรประมาณนั้นจริงๆย้อนหลังกลับไปอีกก่อนที่ผมจะมา stream คือมันมีช่วงที่ผม เป็นหัวหน้า clan เกม Free Fire นะผมก็บริหาร น่าจะ 30-40 คนบริหารอยู่นะครับมีกิจกรรม clan มี เล่นกับลูก clan มีดิส clan นะผม มีคนดูแล clan มีที่ปรึกษาจริงๆอ่ะผมเป็นหัวหน้าจริงๆ มันก็เลยมีการปั๊ม บัตรสร้างห้องเพื่อ ผมอ่ะ จะเอาบัตรสร้างห้องมาขายนะครับเอาบัตรสร้างห้องมาขายน่าจะบัตรละ10 บาท5 บาทประมาณนั้นนะผมก็พอได้ตังค์อยู่นั่นเป็นการหาตังค์น่าจะครั้งแรกของผมเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยก็ โปรเจกต์นั้นก็ได้พับลงไปนะครับผมเนื่องจาก <laughs> ผมตอนนั้นคือที่ทำอ่ะคือมีแฟนนะครับมีแฟนแล้วนั้นก็เลิกกันไปปุ๊บทุกอย่างก็จบลงนะครับผมแคนก็ ที่ปรึกษาคนนั้นก็คือแฟนผมนะครับคนนั้นแหละแฟนเก่าคนนั้นแหละแล้วทีนี้ก็เลิกกันโปรเจกต์นั้นก็ถูกพับลงไป กิจกรรม clan การดูแล clan บริหาร clan หรือว่าอะไรเนี่ยทุกอย่างก็ถูกพับถูกเก็บเรียบร้อยนะผมก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็ เริ่มต้นใหม่โดยที่ เริ่ม stream จริงๆก็ชอบนะ stream ครั้งแรกก็รู้สึกว่าพูดขี้ ขยันพูดอะคือพูดแบบไม่รู้เรื่องอะตอนนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องเลย <coughs> ต่อโอเคเริ่ม stream ที่2เริ่มจริงจังละ stream ที่2นี่เริ่มจริงจังเพราะว่าผมเข้าเกมใช่ไหมแล้วไป cap หน้าจอมาแล้วก็เอาหน้าจอที่ cap ในเกมอะเอามาตัดเป็นปก stream นะผมก็เขียนหัวเรื่องไปเลย stream ไลฟ์สด LIVE ปะไลฟ์สด Free Fire สร้างห้อง เริ่มสร้างห้องแล้วใช่ไหมทุกคนคือตอนนั้นคือเริ่มรู้จักว่าสร้างห้องเล่นห้องไฮไลท์อ่ะทุกคนรู้จักปะ น่าจะ stream ที่2ที่3เริ่มห้องไฮไลท์เลยน่าจะประมาณนั้นสร้างห้องเล่นกับคนดู stream ที่1 stream ที่1ฝึก stream stream ที่2สร้างห้องไหนคนดู stream ที่3ก็จะเป็นเรื่องของสร้างห้องไฮไลท์แล้วนะครับผมก็พัฒนามามากแป๊บเดียว แล้วจากหลังจากนั้นหลังจาก stream ที่3ผมก็เป็นห้องไฮไลท์ล้วนเลยนะผมก็มันมีผลตอบรับดีนะครับผมก็ <laughs> มันดีมากนะครับ ตอน stream ที่4ที่5ก็คือหลังจาก stream ที่3ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคนดูเริ่มมาเยอะแล้วทีเนี้ยก็มีการกดไลค์ที่เยอะ Subscribe ก็รีบ ก็ขึ้นเยอะด้วยแล้วประเด็นก็ มี donate เข้ามาแล้วทีเนี้ย ผมก็เริ่มแบบมีไฟแบบไฟลุกโพลนเลยนะผมจากมือถือ Samsung Galaxy A30 เครื่องแรก เครื่องนั้นนะฮะในการเปิด stream น่าจะใช่นะอาจถ้าจะไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจด้วยมันก็นานแล้วนะมา3ปีแล้วมั้งนะ ผมก็ stream มาเรื่อยๆเรื่อยๆยาวไปยาวไปเก็บตังค์ไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับผมตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าไปทีละนิดนะคลิปนี้อาจจะยาวมากๆใครที่ฟังจนจบแล้วผมก็ขอบคุณจริงๆนะฮะมันก็ไม่น่ามีใครฟังแต่ผมได้พูดไงผมสนุกจริงไหม ไม่เป็นไรนะครับไม่มีใครฟังไม่เป็นไรผม คุยกับ อะไรไม่รู้ตอนนี้ ผม stream ได้ไม่รู้กี่เดือนแล้วนะผมไม่แน่ใจเวลา stream ผมตื่นประมาณตีห้า เป็นไงตีห้าตื่นเร็วเป็นไงเป็นเด็กที่นอนเร็วมากนะครับผมตอนนั้นตื่นตีห้า stream ถึง 11 นาฬิกาแล้วก็พักเที่ยง1ชั่วโมงมา stream ต่อบ่ายโมงแล้วก็ยิงยาวไปถึง4ทุ่มเป็นไงโดยที่ต้องฟังด้วยนะโดยที่ผมไม่ได้ลง stream นะครับผมเปิด stream ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วเวลาโดยรวมอ่ะมันก็ stream วันละ8ถึง15ชั่วโมงประมาณนั้นผมเคยคิดว่าอยากจะ stream 24ชั่วโมงนะผมแต่ว่าโทรศัพท์ที่ใช้ stream อ่ะมันไม่ไหวบางคนอาจจะถามว่าพี่ทำไมพี่ stream นานตั้ง8ถึง15ชั่วโมงแล้วแบตพี่ไม่หมดหรอคือ ผม stream ไปใช่ไหมแบตก็จะหมดแล้วก็ เสียบชาร์จครับ <laughs> ผมต้องชาร์จนะครับผมชาร์จไปทั้งๆที่มือถือมันร้อนด้วยนะ แต่ก็ต้องชาร์จ เพราะว่าอยาก stream ให้มันนานที่สุด เพราะว่า YouTube มันมีกฎนะครับผมการเปิดสร้างรายได้ YouTube มันมีกฎนะครับ 4,000 ชั่วโมงกับ 1,000 ติดตามนะครับตอนนั้นยากมากผมทำได้ยากมากตอนนั้น แต่ตอนนี้คือมันยากมันง่ายไปหมดเลยอะผมก็ได้ผ่านกฎเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกตอนนี้นะตอนที่ผ่านแล้วประสบความสำเร็จแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะพอมาคิดอีกทีอะแต่พอย้อนกลับไปตอนที่เราไม่มีอะไรอะตอนที่เราไม่มีชั่วโมงไม่มีผู้ติดตามอะคือมันยากมากเริ่มต้นใหม่ๆอะคือผู้ติดตาม1อะ0อะแต่ผมเริ่มต้นที่20มั้งตอนนั้นจำไม่ได้แล้ว <coughs> อ่ะต่อครับผม stream ได้ไม่รู้กี่เดือนแล้วนะผมก็เริ่มเก็บตังค์ได้ หลักพันนะครับ หลักพันแล้วทีเนี้ยผมซื้ออุปกรณ์คอมชิ้นแรกคอมบอกก่อนนะครับว่าคอมที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ใช่คอมแต่งเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่คอมเซ็ต ไม่ใช่คอมเซ็ตที่แบบว่าซื้อจาก iHAVE นะครับผม iHAVECPU ทุกคนน่าจะรู้จักนะผมตอนสมัยก่อนเขาอาจจะ ไม่ค่อย มีชื่อเสียงนะครับผมตอนนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมซื้อเป็นเมนบอร์ดนะครับผมจะไม่ได้ซื้อแบบทีเดียวจบนะครับผมซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นมาประกอบเอานะครับชิ้นแรกเป็นเมนบอร์ด H410M H นะครับผม H410M H นะครับผม จะไม่ได้ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นผมขึ้นให้ไม่ได้นะผมเป็นคลิป reels นะผม <laughs> เลียวเลยเลียวๆอัดแล้วลงขี้เกียจตัด <coughs> หรือว่ามันต้องตัดอยู่ดีวะแต่ไม่ ผมขอตัดนิดนึงนะ ไม่มั่นใจผมน่าจะได้ตัดนิดนึงมันอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะ แล้วจากนั้นใช่ไหมแล้วผมก็กลับไป stream วนอยู่งั้นอะทำอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันเลยตื่นเช้า5ตี 5ตื่นขึ้นมาทำหุงข้าวก่อนเลยอันดับแรกอาบน้ำไหมก็อาบแล้วก็กาแฟไม่ผมไม่ได้กินกาแฟตอนนั้นผมกินชาชาอะไรวะผมไม่รู้ว่ะผมจะให้ดูวะเนี่ยชารากไม้ทุกคน <laughs> เจ๊รากไม้จริงปะวะไม่รู้มันหาไม่เจอครับทุกคนมันเป็นชานะเป็นชาที่เป็นซองสี่เหลี่ยมอะที่มันใส่น้ำร้อนแล้วมันเอาถุงชาใส่ลงไปอะทุกคนเข้าใจไหมประมาณนั้นนะผมกินวันละ2ซองกับน้ำตาลบวกกับมะนาวด้วยนะผมเพื่อให้ตัวเอง มีแรงตอนนั้นแล้วก็มานั่ง stream เริ่ม stream 6โมงใช้เวลา1ชั่วโมงในการจัดการตัวเองนะผม1ชั่วโมงนะก็น้อยอยู่น้อยเปล่าหรือไม่น้อยดิก็เร็วอยู่นะ เร็วอะไรล่ะเยอะอยู่ <laughs> แล้วจากนั้นก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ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 อุปกรณ์คอมชิ้นที่2ผมซื้อเป็น CPU i10 i10 ว่ะ i5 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 Gen 10 รหัส 400 F นะครับผม รหัส F ไม่มีการ์ดจอนะครับผม ซึ่ง <laughs> ตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องคอมนะฮะ ซื้อมาโดยที่ไม่มี F เอ้ย โดยที่มี F และไม่มีการ์ดจอใช้เลย แล้วมาเชื่อมกันปุ๊บ มันก็ยังใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามีแค่ 2 ชิ้นใช่ไหม มันมีแค่ 2 ชิ้น เมนบอร์ดกับ CPU มันขาดอะไรล่ะ ขาดการ์ดจอ ขาดแรม ขาด power supply นะฮะ เคส ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องเคสเลยนะผมไม่ จริงๆมันไม่ต้องใช้เคสก็ได้ จริงๆผมมีคอมเครื่องเก่าด้วยไง แต่ว่าคอมเครื่องเก่าเครื่องนั้นเล่นอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เป็นฮาร์ดดิสก์ แล้วก็เป็นจอเก่า แล้วก็มัน 19 นิ้ว มีรอยๆอ่ะ มีรอยๆอะไรสักอย่างไม่แน่ใจอ่ะ แล้วเนี่ยก็ซื้อชิ้น เอาขอไป ชิ้นที่ 3 เป็นแรม ผมใช้เป็น DDR4 บัส 21333 ผมจำได้หมดเลย บัส 21333 8 จิก แถวเดียวนะผม ตอนนั้นใช้แค่ 8 จิกในการมาลองรันดูก่อน ผมไม่มีความรู้เรื่องคอม ผมศึกษาเอาอยากรู้อะไร พิมพ์ครับ YouTube search เลยครับ วิธีการประกอบคอม อุปกรณ์คอมแต่ละชิ้นคืออะไร ทำหน้าที่อะไร ผมก็ search ผมก็หาข้อมูลเอาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะผมไม่มีสอนที่โรงเรียนนะฮะ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ม.4 ด้วย ไม่มีสอนนะครับ ตอนนั้นก็น่าจะสอนครูน่าจะสอนเรื่องของใช้ฟอร์มมั้ง น่าจะใช่ ผมจำไม่ได้แล้ว มันจำได้แค่ว่ามีงาน 8 ชิ้นเลย 8 ชิ้นเลยนะ ต่อเทอม มันก็ไม่เยอะหรอก มันก็สนุกแหละ แต่ตอนนั้นมันก็เหนื่อย <laughs> โอเค โอเค ต่อ อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 นะผม คือ power เป็น power supply นะผม ชิ้นที่ 4 ตอนนั้นใช้ 550 วัตต์ แบบถูกที่สุด ผมหาถูกที่สุดแล้ว น่าจะ 330 บาท ถูกมากของนับโวนะฮะ จำได้ของนับโว เมนบอร์ด H410M H นะครับผม NSN หรือเปล่า ไม่แน่ใจรหัสหลังผมไม่แน่ใจ CPU i5 Gen 10 400F นะครับ แรมก็ 8 จิก บัส 2133 เอ้ย ไม่ใช่ 2133 เป็น 2333 ไม่ใช่ 3200 ด้วยนะ ตอนนั้นเป็นเมนบอร์ดที่ไม่ใช่เมนบอร์ดCPU มันรับแค่ 2333 ไม่ใช่ 3200 นะ อ่ะ ต่อถึงไหนละ ต่อไปเป็นเรื่องของการ์ดจอ จริงๆผมมีทุกอย่างแล้ว แต่ว่าใช้ไม่ได้ ต้องมีการ์ดจอ ทีเนี้ยก็ยืมเพื่อน เป็นยืมเพื่อน เพื่อนขอไม่บอกชื่อแล้วกัน เพื่อนให้ยืมมาอยู่นะฮะ ไม่ได้ยืมดิ ซื้อต่อดิ 100 เออ ซื้อต่อนี่ ใช่ใช่ใช่จำได้ ตอนนั้นซื้อต่อมา100เป็น GT สะ อ่า เจ็ด เจ็ดอะไรวะ GT 730 ก็รัน Free Fire ได้อยู่ ตอนนั้นสมัยนั้นนะ ตอนนี้ไม่ต้องถามนะฮะ เปิดคอมขึ้นไหมยังไม่รู้เลย ตอนนั้นก็เริ่มครบแล้วแหละ ตอนนั้นก็เริ่มติดตั้ง Windows ได้แล้ว ตอนนั้นยังใช้ฮาร์ดดิสก์เดิมอยู่นะฮะ ใช้ฮาร์ดดิสก์ที่ 200 กว่าจิกอะไม่รู้เท่าไหร่ 256 จิก เป็นฮาร์ดดิสก์ รันช้ามากบอกตรงๆ ก็เลยไม่พอใจก็เลยระงับไปก่อนระงับคอมเครื่องนั้นไปก่อน ไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็กลับไป stream คือระหว่างที่พูดมาคือ stream ทุกวันนะ stream ทุกวันทุกวันทุกวัน ก็เก็บตังค์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ซื้อชิ้นต่อไปก็เป็น SSD นะผมก็ ลองมาเชื่อมดูลง Windows เนี่ยผมได้มาจากการอบรม บำรุงซ่อมคอมของโรงเรียนนะครับ ก็เลยได้ Windows ฟรีมา ตอนนั้นครูบอกว่า นักเรียนนะครับให้ ซื้อแฟลชไดรฟ์มาคนละ1อันนะผมก็ได้ไปนะประมาณนี้อันนี้แฟลชไดรฟ์ของ อันนี้แฟลชไดรฟ์เก็บข้อมูลส่วนตัวนะจริงๆตอนนั้นก็ได้ Windows มาในนี้แหละ ได้ Windows มาเป็น Windows 10 นะครับลองมาลง ในคอมดูมาลองรันดูก็โอเคก็ใช้ได้ปกติลื่นด้วยนะประเด็นน่ะลื่นมากตอนนั้นสมัยนี้ไม่ต้องถามนะน่าจะ lag มากเลยถ้าไปรัน Free Fire ดูอะ รัน BlueStacks ไม่รู้เปิดขึ้นหรือเปล่าอ่ะ เหมือนเดิมครับเก็บตังค์ไปเรื่อยๆซื้อเคสครับอันดับต่อไป <laughs> เคสแล้วก็ไม่พอได้เคสมาได้ก็ต้องซื้อจอใช่ไหมจอที่ผมใช้ก็เป็นยุคที่เขาดังมากเป็นของ iPason 27 75 HS อ่ะ นี่คือจอรุ่นแรกที่ผมซื้อเองราคา 3,790 บาทไม่มีส่วนลดใดๆทั้งสิ้นเพราะตอนนั้นสั่งเป็นครั้งแรก <laughs> สั่งอะไรที่มันราคาสูงเป็นครั้งแรกนะผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้ในการสั่ง Shopee นะ ผมสั่งจาก Shopee นะครับทุกคนไม่ได้สั่งจากใดๆทั้งสิ้นไม่ได้สั่งจาก Lazada ตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่อง Lazada ผมสั่งไม่เป็นนะในนั้นสั่งแต่ Shopee เป็นแล้วจอนี่ประเด็นคือผมซื้อมาได้ไม่กี่เดือนนะพังเพราะว่าอะแดปเตอร์พังแต่ผมเข้าใจผิดว่าจอพังผมก็เลยแงะพอแงะไปแงะมาใช่ไหมสรุปแผงไอผมมีให้ดูอยู่นะเป็นแผงที่เก็บไว้เป็นที่ระลึกที่ว่าตัวเองเสียค่าโง่ไปกับอะไรที่มันไม่ควรจะเสีย ไหนวะแป๊บหนึ่งนะ มันเป็นเหมือนกับว่าแผงวงจรของไอเนี่ยของจอพาเนลจอ เป็นจอ27นิ้วนะครับ75เฮิร์ตซ์ซึ่ง เอามาปรับเฮิร์ตซ์เล่นรู้สึกลื่นมากครั้งแรกเลย60เฮิร์ตซ์ผมใช้จอเดิมไม่ค่อยลื่นอ่ะนี่ ได้ละ อ่ะ นี่มันจะเป็นแผงจอใหญ่ๆ27นิ้วซึ่งผมไปเอาไขควงอ่ะไปขีดมันอ่ะตรงเนี้ย แล้วมันก็ขาดพอขาด แล้วก็รู้ว่าเอ้ามันพังแล้วพอ พอมันพังแล้วก็ลองซื้ออะแดปเตอร์ มาใหม่นะผมเพราะว่าอะแดปเตอร์ของมันอะอะแดปเตอร์ของมันจริงๆอะ ของที่มันแถมมาให้อะพังนะฮะพอไปซื้อมาแล้วเสียบดูเอ้าจอติดสรุป อะแดปเตอร์พังจอไม่ได้พังติดแล้วนะแต่ เป็นเส้นเลยครับ เหมือนเป็นเส้นอะเป็นเส้นอะเป็นเส้นขีดตรงๆอะมันไม่ใช่เส้นแบบเอ้ยมันเป็นเส้นแถมด้วยนะแถมจอฟ้า ไอเราก็ไม่รู้นะตอนนั้นคิดว่าจอพังแต่บทสรุปแล้วมันก็อะแดปเตอร์พังนะครับอยากให้เช็คก่อนตอนนั้นถามหาช่างแล้วนะมันพังแล้วก็ถามหาช่างด้วยนะประเด็นน่ะพี่ครับซ่อมได้ไหมครับมีอะไรไหมครับทางร้านเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรสำรองนะเพราะว่าเป็น ของจีนจอเนี่ยเป็นของจีนนะครับเป็นของจีนที่รับมาขายทีแล้วก็ใส่ชื่อแบรนด์ประมาณนั้น เป็นของนี้พอมันพังแล้วผมก็ติดต่อจากทางร้านอันนี้ด้วยนะเพราะว่ามันมีประกันอยู่แต่มันประกันไม่ได้แล้วไงเพราะว่ามันผมแงะมันแล้วเรียบร้อยพังไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ยังอยู่นะจอใครอยากได้ก็ทักมาผมให้ฟรีเอาไปทำไมวะเก็บเป็นที่ระลึกดีพอมันพังแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมล่ะใช่ไหมจอก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นของ iHAVE นั่นแหละตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นของ iHAVE แล้วเพราะว่าของอันนั้นมันต่อยากนิดนึง ตอนนั้นเนาะของ iHAVE เนี่ยผมใช้เป็น24นิ้วรหัส G เป็นของ Cooler Master นะครับผม Cooler Master 24 นิ้ว 100 เฮิร์ตซ์ 100 เฮิร์ตซ์เลยนะ เร็วกว่า 75 เฮิร์ตซ์ของ iBason 27 นิ้ว อันนี้ก็ราคา 3,590 ถูกกว่า 200 นะครับ ถูกลง น่าจะหมดแล้วผมก็ได้ซื้อการ์ดจอมาอีก อัปเกรดคอมอะเข้าใจไหม มันซื้อมาแล้วมันก็ต้องอัปเกรดจาก GT 730 ใช่ไหม มันต้องเปลี่ยนใช่ไหม เพราะว่ามันอยาก stream ในหลายๆช่องปกติคือได้คอมมาก็ stream ใน YouTube แค่ช่องเดียวนะครับ ไม่ได้มีการอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นพอรู้สึกว่ามันรู้สึก มันเริ่มได้แล้วมันเริ่มได้แล้วก็รู้สึกเราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนไป stream ใน Facebook ด้วย เพราะว่ามัน ก็มีการส่งดาว ตอนนั้นมีการแจกดาวฟรีสำหรับผู้ใช้ Facebook ใหม่เพื่อในการส่งดาวให้สตรีมเมอร์เกมเมอร์อะไรประมาณนั้น ผมก็ได้ดาวมาเยอะจากคนที่มาดูใหม่ๆด้วย ประมาณ 75 ดาวมั้งต่อคน น่าจะใช่ อ่ะ ผมก็ลองไป stream ในเฟซแล้วใช่ไหม แต่ว่ามันก็ stream ได้แค่ช่องเดียวใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ stream YouTube ด้วยดิ ผม stream YouTube แล้วผมก็ไม่ได้ stream เฟซคือผมต้องเลือก stream อย่างใดอย่างหนึ่งอะ ผมก็เลยศึกษาว่าโปรแกรม stream ในคอมเนี่ย มันสามารถ stream 2ช่องทางได้หรือเปล่า แต่ว่า ตอนนั้นไม่รู้ว่ามัน stream ได้ ไม่รู้ว่ามัน search ยังไงนะครับ ผมใช้ OBS นะ ตอนนั้นมีความรู้แค่ กดเข้าโปรแกรม กด ใส่ key อะไร key ของ YouTube แล้วกด stream แค่นั้น ไม่ได้มีความรู้ว่า ใช้ CPU stream ดีไหม หรือว่าใช้อะไร stream ผมไม่รู้อะไรเลยเว้ย ตอนนั้น ก็ search ไปนะผมก็ เจอวิธีการ stream 2ช่องโดยการใช้ plugin ของ OBS นะผมก็ลอง stream แต่ว่า คอมไม่ไหวตอนนั้นคอมไม่ไหวไม่ไหวอย่างหนักเลยเพราะว่าเป็น GT 730 อยู่แถม คอมมีแค่8 จิกแรมนะครับก็เลยตัดสินใจพับไปก่อน stream ช่องทางเดียวคือ YouTube นะ แล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆเพื่อซื้อแรม อัปเกรดมาเรื่อยๆพอแรมเป็น16ปุ๊บก็เริ่ม stream ดูสรุปมันก็ไม่ไหวอีกอยู่ดีเพราะว่าเป็น GT 730 อยู่นั่นเองนะครับก็เลยตัดสินใจ ซื้อการ์ดจอนะครับเป็นการ์ดจอรุ่นที่2รุ่นแรก730นะ รุ่นที่2เป็น RTX ข้ามเลยอ่ะคือไม่ไป GTX เอ้ยไม่ใช่ดิ GTX ก่อนดิ <laughs> ผมไป GTX 1050 Ti ก่อน ก็ลอง stream ดูโอเคมัน stream ได้ลื่นครับตอนนั้นก็ อยากเล่นเกมด้วยเอาติดเกมแล้วตอนนั้นคือเริ่มติดเกมแล้วฟรีฟายไม่เล่นแล้วเล่น PUBG แล้วตอนเนี้ย ก็ลองเล่น PUBG สรุป 1050 Ti ก็เล่นได้ครับแต่ไม่ลื่นก็มีกระตุกบ้างตอนนั้น PUBG ไม่ลื่นก็เก็บตังค์อีกทีเนี้ยเก็บตังค์หลายพันเลยแหละการ์ดจอ3060 Ti เลยนะ3060 Ti ข้ามคือข้ามอ่ะข้ามเจนข้าม RTX 20 ไปแล้วอ่ะคือไป30แล้วตอนนั้นมันตันแค่3090ใช่ไหมมันไม่มี4090หรือว่าซีรีส์40มันไม่มีนะมันมีแค่30อยู่ตอนนั้นนะผมก็เลยซื้อ3060มา ไปมากกว่านั้นไม่ได้แล้วมันราคาสูงมากนะครับ ราคาตอนนั้นที่ผมซื้อมาเป็นมือสองนะไม่ใช่มือหนึ่งถ้ามือหนึ่งก็ไปดูมาก็ 19,000มั้งไม่ดิไม่แน่ใจอะก็หลักหมื่นอะแต่มือสองมันซื้อมา 8,000 กว่าบาทประมาณนั้นผมขอไม่พูดถึงเรื่องรายได้ที่ผมได้ในแต่ละวันเนี่ยขอบอกแค่ประมาณ 3-4 หลักประมาณนั้นก็พอแน่ต่อวันนะพอซื้อมาปุ๊บก็เริ่มติด PUBG นะครับเริ่มติด PUBG แล้วเริ่มเล่นเกม PUBG แล้วฟรีฟายก็เริ่มไม่ค่อย stream แล้วบางครั้งก็ บอกคนดูไว้ว่าคนดูว่าผมขอ stream PUBG นะครับคนดูจะดูไหมครับ สรุปมันไม่มีคนดูนะจริงๆเขาไม่ได้ติดตามเราเรื่องอะไรนะเขาไม่ติดตามเราเรื่องเป็นเรานะครับเขาติดตามเพราะว่าเราทำ กิจกรรม Free Fire เท่านั้นเองก็สร้างห้องใครติดตามได้เล่นนะอะไรประมาณนั้นติดตามเท่านู้นเท่านี้จะเปิดเลขห้องอะไรประมาณนั้นเนาะ ตอนนั้นผม stream ทุกคนก็คงจะรู้ว่าสร้างห้องไฮไลท์มันเป็นยังไงเนาะทุกคนก็คงจะเคยเล่นอะบางคนแล้วกันไม่เหมารวมนะบางคนอาจจะเป็นอยากจะเป็นสตรีมเมอร์เขาไม่รู้ว่า Free Fire คือเกมอะไรด้วยซ้ำบางคนนะ ต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไม่มั่นใจว่าผมจะพูดอะไรต่อมันก็จำไม่ค่อยได้นะเรื่องราวมันเก่ามากแล้วนะก็นั่นแหละครับก็เริ่มซื้อไฟอันนี้ไฟผมมองเห็นไหมเนี่ย เห็นในจอไหมเห็นในจอไหมเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมอะไรนั่นคือไฟที่ผมซื้อมาเนี่ยซื้ออะไรอีกซื้ออะไรอีกซื้ออะไรอีกซื้อไม้ไม้เนี่ยไม้ที่ใช้อยู่เนี่ย ได้ยินเสียงไหม ไม่หูฟังไม่ต้องพูดถึงนะผมไม่ต้องมีอยู่แล้วคอมพิวเตอร์มันไม่มีหูฟังมันจะฟังยังไงนะซื้ออะไรอีกวะผมซื้ออะไรวะโต๊ะคอมเก้าอี้อันนี้จริงๆมันสีขาวนะเห็นไหมแต่ว่าผมไม่ชอบหนัง ผมไม่ได้ใส่เสื้อไงทีเนี้ยผมไม่ใส่เสื้อแล้วทีเนี้ยผมมานั่งเก้าอี้ที่มันเป็นหนังใช่ไหม เก้าอี้ gaming อ่ะมันเป็นหนังทีเนี้ยมันเหนียวมันไม่ได้เหนียวมันเรียกว่าอะไรวะมันฝืดเฟือนอะมันก็เหนียวมันรู้สึกไม่สบายตัวประมาณนั้นก็เลยใส่ผ้าแทนมันก็รู้สึกเหมือนได้นอนอะ <laughs> เหมือนได้นอนอยู่ที่นอนเนี่ยตอนเนี้ยผมซื้ออะไรอีกมันหลายเรื่องทุกคนผมซื้อมาก็ผมพูดรวมๆละได้ไหมแบบเผื่อทุกคนอาจจะมีกำลังใจมีไฟในการอยากจะเป็นสตรีมเมอร์นะผมอย่าเพิ่งหมดไฟนะลองทำไปก่อนเรื่อยๆมีวันแรกเสมอนะครับผมทุกคนนะสายแลนคีย์บอร์ดเมาส์ผมซื้อมา 3-4 อันอะพังหมดเลย เพราะว่าใช้ไร้สายเพราะว่ามันแบตมันไม่ค่อยดีนะพังหมดเลยก็เลยซื้อแบบสายมาแทนเป็นของอะไรอะนับโวอีกแล้วเหรอ ตอนลืมบอกว่าผมซื้อการ์ดจอมามันมีอันนี้ด้วยไง มี8 pin ของการ์ดจอแต่ว่า power เก่าอ่ะมันไม่มี8 pin นะต้องเปลี่ยน จากนับโว550 วัตต์เป็นนับโว650 วัตต์ก็นับโวอีกแล้วอ่ะแต่คีย์บอร์ดเป็น Fantech นะครับ Fantech เคลมไปรอบนึงแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม คีย์บอร์ดมันกดไม่ติดปุ่มไม่รู้เป็นอะไรแต่ละอย่าง พอเคลมไปปุ๊บได้ของใหม่มาสรุปเป็นอีกแล้วตอนเนี้ย เคลมไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันหมดประกันเลยแล้ว เซ็ง หลังจากที่ครบทุกอย่างแล้วผมก็ต้อง อัปเกรดใช่ไหม ก็เลยซื้อ มือถือเครื่องนี้มาด้วย เป็นมือถือเครื่องแรกที่ซื้อเองนะผมราคาน่าจะ 6,590 กว่าๆนะ 6,500 ประมาณนั้น แพงอยู่นะตอนนั้น มาดูราคาตอนนี้โอ้โหพระเจ้าเหลือ 4,000 ลดเยอะผมซื้อเป็นสีม่วงมาแกะเลยดีกว่า นี่ ซื้อเคสซื้อทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะได้ <coughs> มันไม่พอนะผมตอนนั้นติดคลิปอัดคลิป ชอบการอัดคลิปแต่ว่าความจำคอมพิวเตอร์คือไม่พอนะก็ต้องอัปเกรดฮาร์ดดิสก์อีก2ลูก อีก2ลูกลูกหนึ่งเทราไบต์ลูกหนึ่งก็520กว่าจิกประมาณนั้นแต่ก็ยังไม่พออีกก็ต้องอัพ SSD อีก1ลูกเพื่อจะเอามาเก็บเกม PUBG Minecraft หลายอย่างนะครับโปรแกรมตัดต่อด้วย DaVinci Resolve นะผมได้ใช้ในการตัดต่อสมัยก่อนใช้ CapCut เพราะว่า CapCut มันไม่ได้แบบโปรนะมันตอนนั้นมันไม่ได้หิวตังค์อะ CapCut ตอนนี้คือทุกคนคงจะเปิดเข้าไปอาจจะเห็นแบบโปรเพียบเลยใช่ไหม <laughs> มันกักหมดเลยเว้ยผมซื้ออะไรอีกอะผมจำไม่ค่อยได้นะเครื่องปริ้นนะเครื่องปริ้นเครื่องแรกเอาพังอีกแล้วมาเครื่องที่2ก็ น่าจะพังแล้วแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยผมจำไม่ได้ อ่ะพอหลังจากนั้นเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาผมก็เริ่มห่างหายจากการ stream ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าผม ยัง คิดว่าผมจะเปลี่ยนแนวถ้าผมพูดไปแล้วเดี๋ยวมันยาวเกินไปเดี๋ยวผมแยกเป็น EP 2 แล้วกันเนาะ อันนี้มันก็คงจะยาวไปแล้วตอนนี้คือ34นาทีแล้วใช่ไหม ผมน่าจะแบ่ง EP 2 2 2 EP นะผม ประมาณนั้นนะ ผมจะตัดนิดนึงแหละไม่เป็นไรหรอกหลังจากที่ผมไม่ได้เริ่ม stream นะผมทุกอย่างก็ถูกพับไปการเป็นสตรีมเมอร์ผมก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น่าเสียใจนะผมน่าเสียดายมากทุกอย่างมันกลับเป็นเหมือนเดิมไม่ค่อยจะได้แล้วนะมันยากมากก่อนที่จะมีไฟแล้วย้อนกลับไป stream เหมือนเดิมอีกครั้งนะฟรีไฟก็เริ่มเปลี่ยนไป ด้วยนะไม่แน่ใจว่ากลับไปได้ไหมเพราะว่าบัตรสร้างห้องมัน ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่เยอะมาก คือระหว่าง stream ผมก็ปั๊มบัตรสร้างห้องไปด้วยไงก็เลยมันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆตอนนี้บัตรสร้างห้องก็เหลือเยอะเยอะเยอะแบบเยอะเลยอะคนดูหายไปหมดเลยตอนนี้ไม่มีตอนนี้ก็ไม่ได้ stream แล้วเนาะ พยายามจะเปลี่ยนในการลงคลิป ถ่ายทำคลิปแต่ก็ไม่มีไฟนะครับผม ประมาณนั้น